จังหวัดเชียงใหม่จัดแข่งขันป้วนเปี้ยนเทรล สองพันยี่สิบห้า ผ่านเส้นทางธรรมชาติ สาม อำเภอ มีนักวิ่งทั้งคนไทยและชาวต่างชาติ ระยะทาง สิบแปด กิโลเมตร ใช้เวลาวิ่ง แปด ชั่วโมง ระยะทาง สามสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาล่น สิบสอง ชั่วโมง เส้นทางวิ่งผ่านลงดอย ผ่านลำห้วยธรรมชาติที่สวยงาม เสพข่าวเชียงใหม่ปาคุณผู้ชมไปพอกอยบรรยากาศ การแข่งขันวิ่งเทรลนะครับ ป้วนเปี้ยนเทรล สองพันยี่สิบห้า ซึ่งมีประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ เข้าร่วมกิจกรรมนี้นักขนาดเลยกว่า สองร้อย คนนะครับ เส้นทางนี้คุณผู้ชมเปิ้นใจหนทางในการล่นจากบ้านห้วยโท้งตำบลน้อมบ่อหลวงอำเภอสันป่าตอง ก็จะผ่านพื้นที่อุทยานแห่งชาติออบขาน ซึ่งเป็นพื้นที่เขตป่าสงวนแห่งชาติป่าแม่ขานอำเภอแม่วาง พื้นที่เปเอ่อป่าสงวนแห่งชาติ ป่าแม่ท่าช้าง แม่ขนิน ในเขตพื้นที่ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดง พื้นที่ตำบลห้วยโท้ง ตำบลน้ำบ่อหลวง อำเภอสันป่าตอง พื้นที่วัดหลวงขุนวิน ย่อมบ้านทาทาน หมู่บ้านสันปูเลย ตำบลดอนเปา อำเภอแม่วาง หนทางตึงหมดนี้นะครับ จะเป็นเส้นทางธรรมชาติที่งาม ไปปอปอก็จะผ่านลำห้วย แล้วก็ผ่านลำธาร ป่าไม้ภูเขา ได้หันวิถีชีวิตชาวบ้าน ระยะทางในการจัดกิจกรรมเนี่ยครับกว่า สิบแปด กิโลเมตร เปิ้นปล่อยตัวนักล่นเนี่ยนะครับ ก็ว่านักวิ่งเนี่ยตั้งแต่ช่วง หกโมงเมื่อเช้า ใช้เวลาสุดวันครับ แปด ชั่วโมง เพราะว่าระยะทางกว่า สามสิบห้า กิโลเมตร ปล่อยตัวเจ้ามืดเวลาตีห้าใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมง ก็จะมี สอง ช่วงด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้เพื่อความม่วนกันในการวิ่งออกกำลังกาย และยังเป็นการแอวเชิงธรรมชาติ ส่งเสริมกิจกรรมกีฬาเพื่อการท่องเที่ยว และเป็นการนันทนาการ รวมถึงให้ความสำคัญกับการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกันตย พื้นที่ทางวัฒนธรรมเมื่อแก่นักท่องเที่ยวได้สัมผัสบรรยากาศชีวิตกันตย